จากการดำเนินการทั้ง 3 ครั้ง ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากกับนักวิจัยทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะครับที่จะได้เรียนรู้จาก รุ่นพี่หรือเพื่อนๆของเราที่ทำงาน โดยเฉพาะในกลุ่มของ Fundamental Fund นะฮะได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็จะเกิดการเรียนรู้ที่รวดเร็วเรียนรัดนะครับทำให้คนที่จะเข้าสู่ FF ในปี 67 68 ที่จะถึงเนี่ยนะครับได้สามารถผลิตผลงานได้ตามเป้าหมายที่เรากำหนด เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมจะสื่อสารกับนักวิจัยก็คือ 1 เราจะแนะนำ RDM The Series 4เนี่ยนะครับว่ามีกี่วันมีช่วงไหนมั่งนะครับ แล้วอันที่ 2 ก็คือผมจะประกาศทุน FF ปี 68 ไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนที่ผมจะประกาศทุนปี 68 ผมจะมีข้อมูลของ FF ตั้งแต่ 64 65 66 จนกระทั่งตัวเลขปี 67 ที่เราน่าจะได้รับงบประมาณนะครับ ให้ทุกท่านได้เห็น เพื่อให้เห็นว่าทุกท่านมีความสำคัญในการที่จะช่วยมหาลัยพะเยาให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุนนี้ได้อย่างก้าวหน้าหรือเจริญเติบโตได้ขึ้นตามลำดับ นะครับ RDM The Series นะครับ ครั้งนี้ ซีซั่น4เนี่ยซีซั่น4เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่1นะครับจะเป็นการเรียนรู้จากพี่เลี้ยง ที่มาจากรุ่นพี่ที่เป็นรุ่นพี่ที่ทำทุนแบบ UoE นะครับ Unit of Excellence นะครับ ซึ่งทั้ง 5 ท่านที่ผมคัดเลือกมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งตอนเข้าสู่กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เป็นนักวิจัย UoE ที่สามารถผลิตผลงานได้เกินเป้านะครับ กับที่commit ไว้ใน การขอทุน FF นะครับ ซึ่งเราจะเรียนรู้จากเขาเหล่านั้นนะครับ ในแง่ของการแม้กระทั่งตั้งแต่การเริ่มพัฒนา proposal ไปจนถึงการปิดผลงานด้วยการตีพิมพ์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราได้เจอทั้ง 5 ท่านนี้แน่นอนนะครับ ส่วนวันที่จะถึงนี้ ซีรีส์ที่ 2 นะครับ อยากให้ทุกท่านลองลงตาราง logbook ของทุกคนไว้นะครับ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้เลยนะครับ เป็น RDM Series 4 episode ที่ 2 เป็นความร่วมมือระหว่างมหาลัยพะเยากับมหาลัยนเรศวรนะครับ ซึ่งมหาลัยนเรศวรเนี่ยได้ทุนที่เขาเรียกว่า Reinventing University ในการเชิญ Visiting Professor มาที่นเรศวร ผมก็เลยถือโอกาสนี้เอา Visiting Professor ของนเรศวรเนี่ยนะครับมาเจอพวกเราที่มอพะเยาด้วยนะครับ เราจะให้ Professor ทั้งสองท่านนะครับ คือ Professor เวเชงนะครับกับ Professor Gavin Leno เนี่ยครับมาบรรยายให้พวกเราฟังที่โรงแรม M2 นะครับ มีทั้งออนไลน์และ onsite เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเจอท่าน professor ทั้งสองคนเพื่อที่จะสร้าง network ทั้งสองท่านเนี่ยจะเป็นทางด้าน วิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากไปเจอ professor และสร้าง network โดยตรง เรียนเชิญที่ M2 นะครับวันที่ 24 และ 25 นะครับ แต่ใครที่ไม่สะดวกสามารถรับฟังออนไลน์ได้ทางซูมของกองวิจัยนะครับ Professor Wei กับ Professor Gavin Reno เนี่ยครับทั้งสองท่าน H index ไม่ต่ำกว่า 60 นะครับ citation ก็แน่นอนครับสูงมากนะครับ ทั้งสองท่านก็เป็นเครือข่ายของมอนเรศวรมาโดยตลอดนะฮะวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสพาเข้ามาที่พะเยาด้วย เหตุผลที่เข้ามามอพะเยาคือมาจังหวัดพะเยานะครับเขาจะมาทำ paper camp กัน เขาจะเอานักวิจัยมาทำ paper camp ก็คือว่ามา edit ผลงานกันที่ M2 นะครับแล้วก่อนจะกลับมอนอเขาก็จะ submit paper เหมือนที่เราทำ paper camp กันในส่วนของมอพะเยา เพราะฉะนั้นใครที่มี manuscript ทางด้านอาจจะไม่ใช่ทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์โดยตรงก็ได้นะครับ อยากให้ professor ทั้งสองท่านช่วย edit ก็เตรียมผลงานไปพบทั้งสองท่านได้เลยที่ M2 นะครับนี่คือ episode 2นะครับ ส่วน episode ที่ 3 นะครับ เราจะจัดในวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับ ตอนบ่ายเวลานี้เลยนะครับ จัดที่ห้องนี้เช่นเดียวกัน อันนี้จะเป็นโฟกัสไปที่นักวิจัยที่ทำงานทางด้าน area based research นะครับ แล้วอยากตีพิมพ์ในฐานข้อมูลที่เป็น international หรือ Scopus นะครับ ตอนนี้ผมทำ paper camp ของ ABC Research ไปแล้ว 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกเรา submit ไปทั้งหมด 12 paper ได้รับการ accept นะครับ accept 6 paper นะครับ ผม invite มา 4 คน และกำลังจะ invite อีก 2 คนนะฮะ4คนที่อยู่ในรูปนี้นะครับ ตีพิมพ์ใน International Journal ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วอีก 2 ท่านคืออาจารย์สุวลีฟองอิน กับท่านอาจารย์ปาราลีนะครับ อาจารย์สุวลีพิมพ์ Q1 นะครับอาจารย์ปาราลี Q2 นะครับ ผมจะทาบทามเพิ่มเติม เพราะว่าตอนนี้ผมทำโปรแกรมนี้ทั้งสองท่านยังไม่ได้ accept นะครับ มา accept ทีหลัง เดี๋ยวผมจะเติมเข้ามาถ้าทั้งสองท่านสะดวกนะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ 6 กรกฎาคมเราก็จะมีซีรีส์ที่ 3 หรือ episode ที่ 3 เป็น episode สุดท้ายนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเข้าร่วมรับฟังนะครับไม่ว่าจะรูปแบบ Basic Research หรือ Deep Science Research หรือ ABC Research ยังไงเทคนิคและ tactic มันอาจจะคล้ายคลึงหรือมีความต่างกันบ้างเล็กน้อย ก็อยากให้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ ก็ลงทะเบียนผ่านระบบ QR code ของเราตรงนั้นนะครับ สามารถเข้าลงทะเบียนเพื่อที่จะจองที่นั่งนะครับในการเข้ามารับฟังร่วมกันได้อย่างทุกครั้งครับ คนที่อยากจะขอ FF นะครับ แล้วก็ยังไม่เคยเข้าสู่ซีรีส์แบบนี้ก็เป็นกติกานะครับ ท่านต้องเข้าสู่ซีรีส์นี้เพื่อที่ยื่น FF 68 ได้นะครับ เราจะมีการตรวจสอบข้อมูลการเข้าสู่การพัฒนาตนเองของท่านด้วยนะครับ เอาครับ ทีนี้ก่อนที่จะพบกับนักวิจัยทั้ง 5 ท่าน ผมอยากจะฉายภาพให้ทุกท่านได้เห็นถึงข้อมูลของมพะเยาณปัจจุบันนะครับ ว่าในแง่ของวิจัยและนวัตกรรมเนี่ยเราอัปเดตไปจนถึงไหนละนะครับ อันนี้คือภาพที่ผมฉายให้ทุกท่าน เห็นทุกครั้งที่ผมเจอท่านนะครับ ไม่ใช่สไลด์เดิมนะครับ มันจะมีการอัปเดตข้อมูลตลอดเวลาในแง่ของ ความก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยนะครับ positioning ของเราเมื่อก่อนเราใช้คำว่า area based university นะครับ ปัจจุบันเราจะเติมคำว่า frontier area based university เข้าไป เหตุผลที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าเราอยากเอางาน area based เนี่ยไป global นะครับ หรือเป็นอะไรที่สามารถที่จะเข้าสู่ระบบที่มันเป็นความลุ่มลึกทางวิชาการให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวชี้วัดอันหนึ่งที่เราจะวัดความเป็น frontier area based university ได้ก็คือ ranking ทางฝั่งขวานะครับ Times Impact Ranking เราเข้ามาแล้วตอนนี้เป็นปีที่ 4 ท่านเห็นอันดับในประเทศไทยของเราตอนนี้เห็นไหมครับลำดับ 11 11 10 และก็ 9 นะครับ เพราะฉะนั้นอันดับเราดีขึ้น แต่ในขณะเดียวกันมหาลัยเข้าสู่ ranking นี้เยอะมาก จากปี 2020 มีแค่ 26 มหาวิทยาลัย ปีล่าสุดมี 61 มหาวิทยาลัยนะครับที่เข้าสู่ Time Impact Ranking นะครับ แต่เรายังยืนระยะได้ที่ 9 นี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับ และเราจะไม่หยุดนะครับ เพราะว่า ตัวเลขตัวนี้สำคัญสำหรับการ PR แล้วก็การทำให้คนได้รู้จักมพะเยาได้พอสมควรนะครับ ตัวต่อมาคือ SCImago Ranking ตัวนี้ทุกคนเข้าใจนะครับ เขา rank อยู่ 3 ตัวก็คือ 1 การตีพิมพ์ 2 เรื่องของสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตร 3 เรื่องของการสื่อสารองค์กรนะครับ อันดับเราเริ่มต้นเมื่อปี 2020 เป็นปีแรกที่มพะเยาเราได้ 1,000 paper ใน Scopus อย่างที่ผมบอกนะครับ เราถูก rank เป็นอันดับ 14 เรามาเป็นอันดับ 12 ในปี 2021 เราขึ้นไปสูงถึงอันดับ 9 ในปีที่แล้วนะครับ 2022 ปีนี้เราหล่นมาที่อันดับ 10 1 อันดับนะครับ เป็นอันดับ 10 คือ 2023 ใครแซงเราขึ้นไป บอกได้เลยก็คือแม่โจ้ครับ แม่โจ้แซงเราขึ้นไป 1ทำให้เราหล่นลงมา 1 อันดับนะฮะ ทีนี้ก็เป็นอันที่เราจะต้องช่วยกันนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันตีพิมพ์ก็ช่วยกันในเรื่องของสิทธิบัตร นะครับ โดยเฉพาะการเอาไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์หรืออุตสาหกรรมนะครับ ค่าคะแนนมันจะเพิ่มขึ้น หรือแม้กระทั่งการสื่อสารองค์กรนะครับ ใครที่ไม่เคยลงทะเบียนตัวเองอยู่ใน Google Scholar รบกวนนะครับ รบกวนส่งลงทะเบียนเป็น Google Scholar ให้คนได้เห็นโปรไฟล์ของเรานะครับ ส่วน Webometrics Ranking เราอยู่ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากทั้งหมดนี้ประเมินจากเว็บไซต์และ ข้อมูลของมหาลัยที่คนเข้าถึงได้ อันดับของเราจะอยู่ประมาณ top 20 นะครับอยู่ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เป็นตัวเลขที่ผมอยากจะอัปเดตให้นักวิจัยได้เห็นนะครับ เพื่อที่จะช่วยกันทำให้มหาลัยของเราเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ รักษา status ของเราให้คนได้รู้จักว่าเรายังเป็น top 10 ของมหาลัยไทยอยู่นะครับ ถึงแม้เราจะเป็นมหาลัยกลุ่ม 3 ก็ตามนะครับ เนี่ยครับพอเราเอา Time Impact Ranking มาจัดกลุ่มนะครับถ้ามองเป็นกลุ่มมหาวิทยาลัยกลุ่มหนึ่งนะครับจุฬาก็จะเป็นที่ 1 กลุ่ม2นะครับเป็นกลุ่มพวกเทคโนโลยีนะครับก็คือมทลาดกระบังก็จะเป็นที่ 1 ถ้ากลุ่ม Area Base เราเป็นที่1นะครับในกลุ่มนี้นะครับเราเหนือกว่าราชภัฏเชียงใหม่มสว และก็หลาย ๆ มหาวิทยาลัยนะครับแต่ถ้าเอา overall เนี่ยครับเราอันดับ 9 ของประเทศนะครับเอาทุกกลุ่มมารวมกันเนี่ยเราเป็นอันดับ 9 ของประเทศนะครับ อันนี้คือค่าตีพิมพ์ของ Scopus ย้อนหลังตั้งแต่เริ่ม นับข้อมูลใน Scopus มาจนถึงปี 2066 เนี่ยนะครับ 2566 เนี่ยฮะ ท่านจะเห็นว่าข้อมูลของเราดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2561 62 63 นี่ระดับ 200 ขึ้นนะครับมาปี 64 400 กว่า paper ปี 65 509 นะครับและปีปัจจุบันผ่านมาตอนนี้เดือนมิถุนายน 5 เดือนเราอยู่ที่ 211 เราเหลืออีก 7 เดือนครับ 509 เราจะชนะได้ไหมอันนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากจะสื่อสารกับทุกๆท่านว่าตัวเลขตรงนี้เป็นตัวเลขที่ท้าทายผมคาดหวังไว้ไม่ต่ำกว่า 450 นะครับเพราะผมคิดว่า 509 นี้ก็ ค่อนข้างจะสูงมากนะครับเมื่อเทียบกับจำนวนอาจารย์เรา 900 กว่าคนนะครับ แล้วเป็นที่น่าดีใจนะครับ ข้อมูลของตัวเลขที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับเราตรวจสอบแล้วนะครับกรณีที่มีการกล่าวหาร้องเรียนนักวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยของม.พะเยาเราไม่ปรากฏเรื่องราวเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือผลงานที่ผลิตด้วยน้ำ หยาดเหงื่อและแรงกายของเราจริงๆนะครับงั้นเราจงภาคภูมิใจกับสิ่งที่เราช่วยกันทำมานะฮะเพราะฉะนั้นปี 2066 นะครับเหลืออีก 7 เดือนนะครับอยากให้มันได้สัก 300 paper นะครับก็จะได้เป็น311เอ้ย511นะครับชนะ2 paper เนาะนะครับก็หวังว่าจะเกิดขึ้นนะครับ RDM The Series น่าจะช่วยได้นะครับ มาดูค่าเฉลี่ยต่อคนต่อปีในการตีพิมพ์ผลงานนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่ผมคิดว่าทุกคนอยากจะ benchmark กับมหาลัยเบอร์หนึ่งของประเทศก็คือจุฬา เชียงใหม่ แม่ฟ้าหลวง แล้วก็มนเรศวร นะครับ ตอนนี้นะครับปีที่ผ่านมาเราตีพิมพ์สูงขึ้นเป็น 0.52 paper ต่อคนต่อปีใน Scopus นะครับ ในขณะที่เมื่อเราย้อนกลับไปดูในปี 64 นะครับจุฬาจะอยู่ที่ 1.33 นะครับ ปีล่าสุดนี้เราจะอยู่ที่ 0.22 ซึ่งมันยังไม่ครบปีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องไปลุ้นกันตอนปลายปีว่าเราจะได้ตัวเลขอยู่ที่ 0.5 up อยู่หรือเปล่านะครับ ตัวเลขอาจารย์เราณปัจจุบันนะครับดูตัวเลขตรงปี 66 นะครับ เราจะมีอยู่ 996 คนนะครับอันนั้นคือตัวหารนะครับ นั่นคือตัวหาร ถ้าเราอยากจะได้นะครับ มันก็ต้องได้ประมาณ 500 paper นะครับ 500 paper นะครับ ถ้าเราได้ 9 96 paper นี่คือสุดยอดแล้วนะครับ 1.0 เนี่ยโอเคแล้วครับ ไม่ต้องไปแข่งกับจุฬา 1.3 นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่จะภูมิใจร่วมกันได้นะครับ อันนี้คือสำคัญเลยนะครับ ที่อยากจะสื่อสารในวันนี้ ก็คือข้อมูลทุนวิจัยตั้งแต่ปี 63 จนถึงปี 67 ที่เราได้จากทั้ง Strategic Fund แล้วก็ Fundamental Fund นะครับ แล้วก็ทุนรายได้คณะ สีที่เป็นเรื่องของทุนรายได้คณะคือสีที่เป็นเขียวอ่อนๆนะครับ ส่วนเขียวเข้มถัดมาก็คือ FF นะครับ แล้วก็เข้มสุดก็เป็น SF นะครับ Strategic Fund นะครับ จะเห็นว่าทุนรายได้ก็จะไม่มากนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ารายได้ของแต่ละคณะที่จัดสรรแต่ละปีมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่สิ่งที่เราจะได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือ FF นะครับ ปีแรกเราได้ที่ 43 ล้าน ปีที่2นะครับ ปี 65 จริงๆ เราได้ 43 ล้านกว่าๆนะครับ แต่เนื่องจากโควิดเขาตัดงบรอบ 2 อีก 24% นะครับ มันเลยลดลงมาเหลือแค่ 37 ล้าน แล้วปี 66 เขาก็กลับให้เรามาที่ 43 ล้านเหมือนเดิม แล้วปีล่าสุดนะครับ รอบแรกเขาให้เรามา 65 ล้าน ตัด P-ceiling รอบ 2 ไปเหลือ 45 ล้าน ซึ่งถ้ารัฐบาลใหม่เนี่ยนะครับ ถ้าไม่ไปล้วงลูกนะครับ ตัวเลข 45 ล้านนี่น่าจะเป็นตัวเลขจริงที่เราจะได้มาในปี 67 นะครับ ส่วน strategic fund นะครับ เราดีขึ้นจริง ๆ เหมือนจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าปี 66 ตอนนี้ยังไม่สิ้นปีงบนะครับไม่สิ้นปีปฏิทินนะครับ เรายังสามารถที่จะได้ข้อมูล ถ้าได้มาอีกสักประมาณ 20 ล้านนะครับ เราก็จะชนะปี 65 ได้เช่นกันนะครับ อันนี้คือตัวเลขที่อยากจะสื่อสารกับพวกเรา อย่างที่ผมสื่อสารทุกครั้งครับ FF มันจะอยู่ที่ตัวเลขเดิมหรือมันจะดีขึ้นอยู่ 2 ปัจจัยครับ ปัจจัยที่ 1 คือนักวิจัยเราปิดโครงการได้ 100%ปัจจัยที่ 2 คือนักวิจัยเราส่ง KPI ได้ 100%ถ้าเราทำได้ตัวเลขประมาณนี้เราจะได้เท่าปีที่แล้ว การันตีเลยนะครับ แต่ถ้าเราทำได้มากกว่านั้นนะครับ เช่นผลงานเรามากกว่าที่เรา commit ไว้ใน list เราจะได้ตัวเลขมากกว่าปีที่ผ่านมา คือเราจะไปแย่งก้อนเงินของมหาลัยอื่นมานะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราได้ 45 ล้านปีนี้หมายความว่าไงครับ ปี 67 เนี่ยเหมือนหมายความว่าเราทำได้ดีปีที่ผ่านมา แล้วเรายังไปเอาเงินจากมหาลัยอื่นมาได้อีก 2 ล้านประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวเลขที่คาดว่าจะได้รับในปีนี้นะครับ 45.6 ล้านนะครับ จากฐานเดิมที่ P-ceiling ที่เขาให้มา 65 ล้านก็ตัดไป 20 ล้านเลยนะครับอนุกรรมการตัดไปนะครับ ทีนี้นะครับมาดูผลงานตั้งแต่ปี 64 ปี 64 เป็นปีที่น่าภาคภูมิใจมากเราปิดโครงการได้ 100% มันเลยทำให้ FF ปี 65 เราได้มาที่ 43 ล้านนะครับแล้ว KPI นะครับเรา commit ไว้ 140 เราทำได้ 368 นะครับคิดเป็น 263% นะครับเวอร์มากนะครับดูตัวเลขแล้วไม่น่าเชื่อนะครับแต่ทำไปได้แล้วนะครับ ได้จากอะไรมั่งมาดูนะครับถ้าเราลงดูรายละเอียดนะครับปี 64 เนี่ยเราได้งบมา 43 ล้าน 121 โครงการ เป็นโครงการของ Basic Research เยอะที่สุดนะครับ 42.5% Unit of Excellence 36.5% แล้วก็พัฒนาศักยภาพนักวิจัย 21% มาดูผลงานครับ การตีพิมพ์ระดับนานาชาติที่เป็น ISI กับ Scopus ที่มี quartile 235 38 paper มาจาก Unit of Excellence ทั้งหมด นะครับเขา commit เหนียมๆนะครับปี 64 นะครับยังไม่กล้า commit กันเยอะ commit มา 50 แต่ทำได้จริงถึง 238 อันนี้ต้องปรบมือให้เลยจริงๆนะครับเขาสามารถทำบรรลุเป้าหมายได้ถึง 476% นะครับเป็นตัวเลขที่สูงมากส่วน Basic Research กับพัฒนาศักยภาพนักวิจัย not available ครับข้อมูลไม่มีนะครับนะฮะมันเป็นอะไรที่อาจจะต้องให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันเพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลว่าทำไมวันนี้ผมถึงเชิญ Unit of Excellence มาแชร์กับพวกเรา ตีพิมพ์นานาชาติอีกเหมือนกันแต่ไม่มี quartile นะครับ commit ไว้ไม่เยอะครับ5ได้8นะฮะก็ยังเกินเป้าหมายอยู่นะครับ TCI กลุ่ม 1 กลุ่ม 2 commit ไว้ 10 Unit of Excellence ก็ทำได้อีกเช่นกันได้ 30 นะครับ พอมาถึงเรื่องของตีพิมพ์ที่นานาชาติที่ไม่มีฐานนะครับอันนี้สุ่มเสี่ยงนะครับถึงแม้เราจะได้ตัวเลขดีนะครับแต่พอเอาไปขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการก็มีความสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับจริงๆตัวเลขตรงนี้ผมไม่อยากได้เยอะหรอกนะครับ แต่ทุกกลุ่มก็สามารถปั้นผลงานขึ้นมาได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของ Basic Research กับ Unit of Excellence นะครับที่ได้เกินเป้านะครับยกเว้นพัฒนานักวิจัยซึ่งอาจจะได้ต่ำกว่าเป้านะครับ Proceeding นะครับ Proceeding ก็เกินนะครับมีพัฒนานักวิจัยที่ยังไม่ถึงเป้าเช่นเดียวกันนะครับ Poster นะครับก็นะฮะมีประมาณนี้ครับเพราะว่า commit ไว้ไม่สูงมากนะครับอย่างที่ผมบอกเราจะเน้นที่ international paper ที่เป็น Scopus กับ ISI ที่มี quartile นะครับอันนั้นก็คือตัวเลขหลักที่เราอยากได้นะครับ แล้วก็ การตีพิมพ์ในรูปแบบ proceeding นะครับก็จะบรรลุอีกนะครับ อันนั้นคือปี 6 64 เมื่อกี้อาจารย์อายเล่ถามผมว่าท่านรองครับปี 65 ปิดไปได้เท่าไหร่แล้วนี่คือตัวเลขที่ของปี 65 ปี 65 เวลาถึงเมื่อไหร่ครับถึงกันยายน ตอนนี้เราปิดได้แค่ 75 โครงการ 42% นั่นเท่ากับว่างวดที่ 3 จะไม่มานะครับ ถ้าไม่เกิน 50 นะครับ แล้ว KPI ล่ะนะครับ KPI เรา commit ไว้ 340 ตอนนี้มา 245 มิถุนากรกฎาสิงหากันยาเราเหลือเวลาอีก 4 เดือนครับในการที่จะปิดให้ครบ100แล้วก็ปิดผลงานให้ครบ100นะครับ ขอความร่วมมือเลยครับนะครับ วันนี้ใครที่รับทุน665นะครับ ก็อยากให้ช่วย พัฒนาโครงการแล้วปิดโครงการนะครับ ซึ่งมีกลุ่มทุนอยู่ 2 กลุ่มด้วยกันคือ Unit of Excellence กับ พัฒนาศักยภาพนักวิจัย ซึ่งเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ไปอยู่ที่พัฒนาศักยภาพนักวิจัยนะครับ Unit of Excellence อยู่ที่ 21% นะครับ แต่ผลงานนะครับอย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับ Unit of Excellence นะครับมาจนถึงมิถุนายนนี้ก็บรรลุไปแล้ว 100% นะครับส่วนพัฒนาศักยภาพก็เริ่มมาครับมา 48% ในแง่ของตีพิมพ์ที่เป็น quartile นะครับ TCI ก็เริ่มมานะครับนะฮะของ Unit of Excellence ก็ปิด complete เกือบหมดแล้วนะครับ Proceeding นะครับก็ Unit of Excellence ก็ complete นะครับ อันนั้นคือปี 65 นะครับ ปี 65 ได้ 42% อยู่นะครับ ปี 66 ไปสิ้นสุดนู่นแหละกันยายนปีหน้านะครับ กันยายนปีหน้า ตอนนี้ปิดไปแล้ว 1 โครงการจากทั้งหมด 139 โครงการ เหลืออีก 138 ไม่เป็นไรครับ เหลือปีหน้าอีกนะครับ ก็แต่ KPI เริ่มมาแล้วนะครับ เรา commit ไว้ได้ 348 ผลงาน ตอนนี้มา 107 ผลงาน มาจากใครอีกก็คงเดาไม่ยากครับ นะครับ ปีนี้เราให้ Unit of Excellence เป็น 31% นะครับ เห็นไหมครับ Unit of Excellence commit ไว้ที่ 182 มาแล้ว 75 นะครับ พัฒนาศักยภาพ commit ไว้ 91 มาแล้ว 6 นะครับ ก็อยากให้เริ่ม พัฒนาแล้วปิดโครงการให้ได้ต่อเนื่องนะครับ ตัวเลขก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของปี 66 นะครับ ทีนี้นะครับมาถึงการรับทุนปี 68 นะครับ อันนี้คือการเปิดรับทุนปี 68 นะครับ เราจะแบ่งกรอบการให้ทุนเป็น 3 กล่องด้วยกัน 3 กรอบด้วยกันนะครับ กรอบแรกคือ Unit of Excellence เหมือนเดิมนะครับ กรอบที่ 2 ก็คือพัฒนาศักยภาพนักวิจัย กรอบที่ 3 คือ Frontier Area Based Research นะครับ เราจะเปิดรับตั้งแต่วันนี้ที่เราทำ RDM Episode 1 นะครับ ไปจนถึงวันที่ 18 กรกฎาคม 66 นะครับ บางคนอาจจะถามว่าเงิน 67 ยังไม่ได้เลยนะครับ ไปขอ 68 อีกแล้วนะครับ มันเป็นวงจรของงบประมาณจริงๆครับ ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่อยู่ใน list แล้วสกสวก็จะไม่เอาข้อมูลของเราเข้าไปใช้ในการกำหนดของงบประมาณนะครับ เพราะนั้นเราต้องทำตามปฏิทินของประเทศของสกสวเนาะ ครับ ก็อันนี้คือเอกสารต่างๆนะครับ เดี๋ยวเอกสารน่าจะถูกแชร์ให้กับนักวิจัยแล้วไปสแกน QR code เหล่านี้เพื่อเข้าสู่ระบบแล้วก็เอกสารต่างๆนะครับ งบประมาณในการให้ในแต่ละกลุ่มเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น Unit of Excellence นะครับ เรา up ค่าเงินทุนให้จากเดิมที่ฐานต่ำอยู่ที่ 500,000 มาเป็น 600,000 ถึง 1 ล้านนะครับ แต่ขอ 10 paper นะครับ Division 1 เป็น 400,000 ถึง 600,000 นะครับ ขอ 5 paper นะครับ แล้ว Division 2 300,000 ถึง 400,000 ขอ 3 paper นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ทำได้นะครับ อันนี้นะฮะ ส่วนคุณสมบัติถ้าใครจะขอพรีเมียร์ลีกก็ไปดูประวัติตัวเองเลยครับ 3 ปีย้อนหลัง 10 paper ใน Scopus โอเคเลยขอพรีเมียร์ลีกได้นะครับ ถ้าคนจะเป็น Division 1 3 ปีย้อนหลังใน Scopus มี 5 paper โอเคเลยนะครับ Division 2 3 ปีย้อนหลัง 3 paper ขอ Division 2 ได้นะครับ มีคนถามผมว่า Division 2 กับงานที่เป็นงานพัฒนาศักยภาพนักวิจัยได้ 300,000 เหมือนกัน แต่ทำไมอันนั้นขอแค่1 paper อันนี้ขอ3 paper มันคนละลู่กันครับ ลู่นี้ท่านไม่ต้องแข่งกับคนเยอะนะครับ ลู่นั้นท่านจะแข่งกับคนอีกหลายร้อยคนนะครับ ลู่นี้แข่งตามโปรไฟล์ของท่าน ถ้าโปรไฟล์ท่านถึงท่าน commit ดีนะครับ โอกาสที่ท่านจะได้ทุน 300,000 หรือ 400,000 เนี่ยได้โดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้บอกได้เลยนะครับ ว่าความต่างเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ครับ ถ้าจะขอเป็นทุนพัฒนาศักยภาพอย่างที่ผมบอกครับ ถ้าขอไม่เกิน 300,000 เราจะขอแค่1 paper Scopus ไม่เกิน 150,000 ก็เป็น TCI นะครับ ถ้าเป็น Frontier Area Based Research ก็เนื่องจากเป็น Frontier Area Based Research ก็คือการตีพิมพ์ในฐานข้อมูลสากลนะครับ เพราะนั้นจะให้ไม่เกิน 300,000 ขอ 1 Scopus หรือ ISI นะครับ ครับ ส่วนเงื่อนไข การให้คะแนนนะครับ ก็ proposal นะครับ เราจะส่งให้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ เป็นผู้อ่านจากภายนอกนะครับ ให้ 50 คะแนนนะครับ ส่วนความท้าทายหรือ KPI Challenge ที่ท่าน Challenge มาให้ 30 แล้วเราจะดูประวัติเก่าของท่านด้วยนะครับ ว่าท่านปิด FF ปิด FSF ตรงเวลาไหมส่งผลงานได้ตามที่ commit ไว้ไหมอีก 20% นะครับ รวมทั้งสิ้น 100 คะแนนนะครับ อันนี้ก็เงื่อนไขก็คล้ายๆเดิมนะครับ ถ้าใครการทำงานก็ 1 ปีนะครับ ไปอ่านรายละเอียดเอานะครับ ผมจะใช้เวลากับตรงนี้ไม่เยอะละนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือไปตรวจสอบข้อมูลของท่านนะครับ ไปตรวจสอบว่าท่านอยากจะขอในกลุ่มไหนนะครับ คุณสมบัติของท่านแล้วก็ขอมานะครับ การพิจารณาโครงการก็จะพิจารณาตามปฏิทินที่เดี๋ยวทางกองวิจัยจะเสนอให้ท่านได้เห็นนะครับ ส่วนการส่งข้อเสนอก็ภายในวันที่ 18 กรกฎาคม 16.00 น. ใน UPRM นะครับ เราจะลงที่ UPRM ก่อนที่จะไปที่ NARIS นะครับ ส่วนการแจ้งผลก็จะแจ้งผ่านอีเมลของแต่ละคนนะครับ นักวิจัยแต่ละท่านนะครับ โดยผ่านไปที่ระบุไว้ในระบบ NARIS นะครับ อันนี้ก็คือ Contact ก็คือกองวิจัยที่ท่านคุ้นเคยนั่นแหละนะครับ โดยเฉพาะ อรพันธ์กับศิรินุชนะครับ ก็จะเป็นคนที่ดูแลเรื่องนี้เป็นหลักนะครับ ก็คือทุน FF นะครับ โอเคครับ อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นที่ผมอยากจะสื่อสารกับทุกๆท่านนะครับ ให้ข้อมูลอีกนิดนึงสำหรับคนที่รับทุน 65 นะครับ ท่านสามารถที่จะปิดโครงการโดยการที่พยายาม submit นะครับ article นะครับในระบบที่วารสารที่ท่านอยาก submit นะครับ แล้วปิดโครงการให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้ NARIS มันเป็น100นะครับ แล้วโครงการที่ปิดไปแล้วเนี่ยก็จะได้เงินงวดที่ 3 กลับมาในภาพรวมของมหาลัยนะครับ ส่วนจะได้ accept หรือไม่ accept อะไรทีหลังเนี่ยเราค่อยติดตามผลกันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้พวกเราให้ความร่วมมือกันนะครับ เพื่อให้กราฟของ FF ของเราเนี่ยครับไม่ดิ่งลงไปจากที่เราเคยได้กันนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะสะท้อนความรู้สึกก็คือทั้ง 5 ท่านเนี่ยที่ผมเชิญมาวันนี้นะครับ ไม่ได้เตรียมข้อมูลกันมาก่อนเลย แต่การถ่ายทอด โน้ตฮาวการถ่ายทอดเทคนิค tactic ต่างๆทั้งหลายเนี่ยออกมาจากสิ่งที่เขาเรียกว่า tacit knowledge ของแต่ละคนนะครับ และเป็นประโยชน์กับน้องๆ รุ่นน้องและรุ่นพี่ที่อาจจะฟังอยู่ตอนนี้ได้นะครับ มันเป็นความภาคภูมิใจของผมนะครับ ที่ได้ทำงานร่วมกับนักวิจัยที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ที่กำลังดูเรากันอยู่ในตอนนี้นะครับ เราเป็นทีมเดียวกันที่ทำให้มอเราเติบโตมาถึงขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเดินไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้น ผมอยากให้ทุกคนให้ความสนใจนะครับกับซีรีส์เหล่านี้ที่เราพยายามที่จะถ่ายทอดให้กับทุก ๆ ท่าน แล้วเรียนรู้จากคนที่อยู่ในมอเราเดียวกันนี้แหละนะครับ ไม่ต้องไปเชิญผู้ทรงจากข้างนอกหรอก ผู้ทรงจากข้างนอกเขาไม่ได้รู้จักมอพะเยาเท่ากับพวกเรา นะครับ พวกเรามีพลังงานที่คล้ายคลึงกันนะครับ มีความรับผิดชอบที่คล้ายคลึงกัน ถ้าคนเหล่านี้ทำงานเหล่านี้สำเร็จนะครับ เราก็น่าจะสำเร็จตามเขานะครับ ผมขอปิด episode 1 เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์อาทิตย์นี้สำหรับ International Connection หรือ Networking ที่จะมี Professor Way กับ Professor Gavin Reno มาร่วมเป็นเครือข่ายกับเรานะครับ ขอขอบคุณนักวิจัยทั้ง 5 ท่าน แล้วก็ขอปิดซีรีส์เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ